ระหว่าง RelexSMILE และ SBK ต่างกันยังไงคะ
ต่างกันมากเลยค่ะ SBK เป็นเลสิกนะ ที่เราเนี่ยเปิดชั้นกระจกตาด้วยใบมีด แล้วใบมีดนะคะก็มีชื่อว่า SBK นะคะ SBK จะแผลกว้างนะคะ แผล ยี่สิบเอ็ด มิลนะคะ เปิดฝากระจกตาขึ้นมาด้วยใบมีดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอน
ค่ะ
เปิดเหมือนเปิดหนังสือหรือเปิดหน้าต่างค่ะ จากนั้นนะคะ Excimer Laser นะคะ ในการเจียระไนนะคะ เจียระไนผิวกระจกตา เพื่อปรับรูปร่างรักษาสายตา อันนี้คือแผลกว้างนะ เราเรียกแผลกว้างนี้ว่า flap เราก็ต้องระวัง flap เนี่ยว่ามันจะโดนกระทบกระแทกย่น ขณะที่ RelexSMILE เนี่ยเป็นการใช้เลเซอร์ชนิดเดียวนะคะ เรียกว่า Femtosecond Laser ค่ะ เจียระไนด้านในกระจกตาให้เป็นรูปร่างลักษณะที่เรียกว่า lenticule มีความกว้างตรงกลาง แล้วก็แบนตรงขอบ และเป็นลักษณะกลม จากนั้นก็เปิดแผล สาม มิลลิเมตรนะคะ ค่อยๆคีบ lenticule นี้ออกมา จะเห็นว่า RelexSMILE เนี่ยเป็นการรักษาสายตาแบบแผลเล็กค่ะ มีแผลขนาด สาม มิลลิเมตร และไม่ได้เปิด flap นะคะ งั้นเราก็ไม่ต้องระมัดระวัง flap มากนักเลยนะคะ การรักษาก็หายไว แล้วที่สำคัญด้วยความที่แผลเล็กก็ไปรบกวนเส้นประสาทน้อย ตาแห้งน้อยกว่า แสงจ้ากลางคืนสำหรับ RelexSMILE น้อยกว่า การรักษาตาบนผิวกระจกตาวิธีอื่นๆ หายเร็ว เจ็บน้อยนะคะ เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า flapless painless ค่ะ